สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเจอกับช่องเปรี้ยวชาแนลอีกแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะมื้อนี้พี่น้องเปรี้ยวก็มาทำวิดีโอไว้ ว่าจะ เว้าเรื่องราวของตัวเองนี่แหละค่ะ นั่นแหละค่ะพี่น้องคะเปรี้ยวก็จะมาเว้าต่อวิดีโอที่แล้วที่เปรี้ยวเฮ็ดไว้เนาะค่ะเนาะผู้ใดที่บ่ทันได้เบิ่งวิดีโอที่เปรี้ยวเล่าเรื่องส่วนตัวของเจ้าของสะสมไว้กลับไปเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องคะ มันจะได้ต่อเนื่องกันจะได้เข้าใจว่าที่เปียวเว้าถึงอีหยังแน่พี่น้องคะเปียวเฮ็ดวิดีโอไว้หลายอันเนื่องจากว่าพ่อบ้านบ่อยู่บ้านเปียวต้องฟ้าวเฮ็ดค่ะบ่ซั่น พ่อบ้านก็สิย่างกวนหน้ากวนหลังข่อยก็สิบ่ได้เฮ็ดพี่น้องคะข่อยขอจิบก่อนเด้อค่ะข่อยคอแห้งค่ะพี่น้องคะ โอ้ยชุ่มคอค่ะ โอ้ยนั่นละพี่น้องเพื่อจะมาเล่าให้พี่น้องฟังแล้วค่ะหลังจากที่เปียวมีความรักครั้งใหม่แม่นบ่ค่ะแล้วความรักอันหอมหวานสวยงามของเปียวก็ได้จบลงพี่น้องคะ ในเวลานั้นเปียวรู้สึกจังใดเปียวก็อยากให้อธิบายให้พี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะการที่เปียวออกมาเล่าเรื่องของตัวเองซาวใส่ให้กากินนี่เพื่อจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ฟังนะคะบ่ได้มีจุดมุ่งหมายหรือทำร้ายผู้ใดนะคะ แล้วก็อันถ้าสิ่งใดที่เปียวเว้าไปแล้วไปรบกวนจิตใจผู้ใดเปียวต้องขออภัยมาด้วยนะคะทุกคนเพื่อที่จะเกิดประโยชน์ให้กับคนที่รับฟังนะคะถ้าสิ่งใดที่ฟังไปแล้วบ่ดีห้ามปฏิบัติตามนะคะ สิ่งใดที่ดีให้ปฏิบัติตามค่ะ พี่น้องจ๋า ชีวิตคนเฮาเนาะค่ะมีรักมีเลิกมีโกรธมี จบนะคะ คนเฮาอยู่ในวงเวียนวัฏจักรสงสารรักโลภโกรธหลงมีกันทุกคนค่ะพี่น้องความรักเมื่อถึงทางตันแล้วฉันจะทำอย่างไร <laughs> พี่น้องคะข่อยขอโทษหลายๆนะคะถ้าข่อยเว้ามาก ข่อยอยากสื่อให้เข้าใจนะคะ นั่นแหละค่ะในขณะนั้นนะคะข่อยสูญเสียความรักหลายข่อยสูญเสียความ เป็นส่วนตัวของข่อยข่อยสูญเสียทัปปบาลานซ์ ข่อยสูญเสียความทรงโตนะไหมคะแบบว่ามันข่อยสูญเสียมากเลยข่อยสูญเสีย เสียศูนย์นั่นแหละค่ะสูญเสียเสียศูนย์ พี่น้องคะมักเขาแห้งหลายพี่น้องมักเขาแห้งหลายโอ้ยคุณยายมักเขาแห้งหลาย แม่ป้ามีความรักบัดเฒ่าพี่น้องเอ้ยบัดนี้พ่ออกหักพี่น้องคะข่อยบ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดข่อยอายคน ข่อยเคยลืมเล่าให้ฟังเนาะค่ะว่าข่อยเคยเป็นโรคซึมเศร้าเด้อพี่น้องอันตั้งแต่อยู่กับแฟนฝรั่งคนแรกแล้ว นะคะ ข่อยเคยไปหาหมอมาแล้วนะคะแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะพี่น้องมันก็ มีเรื่องพัวพันนั่นแหละค่ะเฮ็ดให้เฮา มา ป่วยอีกครั้งหนึ่งรู้สึกจิตใจนะคะจิตใจเราไม่แข็งแรงพอเนาะค่ะเนาะถ้ามีเรื่องอีหยังมากระทบจิตใจมันก็เกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะข่อยเสียใจแฮงในรักครั้งนี้นะคะข่อยพยายามครั้งที่สองเฮากลับมาคบกันเราคบกันนะคะแบบปิดบังนะคะแต่ก็ไปต่อไม่ได้นั่นเองนะคะเพราะว่ามันมีมือที่2ที่3ที่4ที่5ที่6ที่7อะไรประมาณนั้นนะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องคะเพราะความรักของข่อยบ่สมหวังแล้วข่อยเสียอกเสียใจแฮงหลายพี่น้อง ข่อยก็คิดสั้นพี่น้องจ้า ข่อย ห้ามเลียนแบบมันไม่ใช่อะไรที่ดีนะคะห้ามเลียนแบบเด็ดขาดนะคะข่อยอยู่ชั้น8พี่น้องข่อยยืนขึ้นไปทั้งโต๊ะ ระเบียง ข่อยคิดว่าข่อยบ่สามารถมีชีวิตอยู่ต่อได้แล้วข่อยรู้สึกเสียใจแฮง ในขณะนั้นข่อยมืดแปดด้านพี่น้องข่อยบ่เข้าใจว่าเป็นหยังข่อยคือคิดจังซั่น นั่นมันเป็นเพราะว่า ข่อยเคยป่วยพี่น้องข่อยเคยป่วย ในความรู้สึกข่อยเป็นสูญเสียแฮงนะคะสิ่งที่ทำให้ มันเจ็บในจิตใจนะคะพี่น้องมันกระทบจิตใจข่อยแฮงนะคะพี่น้อง ข่อยก็เลยตัดสินใจขึ้นไปยืนอยู่ในชั้น8ของระเบียงเนาะค่ะ ข่อยกำลังสิตัดสินใจเฮ็ดอีหยังพี่น้องฮู้บ่สิ่งหนึ่งที่เข้ามาในหัวข่อย เฮ็ดให้ข่อยหยุดทันที ข่อยเห็นหน้าแม่ข่อยค่ะพี่น้องหน้าแม่น้อยข่อยลอยพะแวมา พี่น้องคะบุญบาปวาสนาพ่อแม่ คือพระ ผู้มีพระคุณในชีวิตของเรา เพิ่นสร้างเฮามาเพิ่นให้ความรักเฮาเพิ่นให้ทุกสิ่งทุกอย่างโอ้ยข่อยเว้าถึงแล้วข่อยอยากให้พี่น้อง <laughs> พี่น้องข่อยอยากให้อีหลีแต่ว่าข่อยก็บ่อยากให้ผู้เจ้าเห็นเนาะค่ะ อัน ข่อยรู้สึกเสียใจแฮงพี่น้องโอ้ย ข่อยคือคิดจังซี่ข่อยคือปึกข่อยคือซัวคักแท้ บ่ได้เด็ดขาด พี่น้องพ่อแม่เลี้ยงเฮามายุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมแล้วทำไมเราจะต้องเอาชีวิตหนึ่งมาผูกพันกับเรื่องพวกนี้ พี่น้องจ๋าหลังจากข่อยตัดสินใจได้แล้ว ข่อยมานั่งคิดทบทวน ข่อยโทรหาแม่ข่อยแม่ข่อยลูกถ้าหนักเกินไปก็กลับมาบ้านสามาอยู่บ้านเฮา เดี๋ยวแม่สิเลี้ยง โอ้ยพี่น้องข่อยอยากให้แม่ก็พ่อสิเลี้ยงข่อย <laughs> โอ้ยพี่น้องจ๋า ข่อยอยากให้ข่อยให้อีหลีเด้อนี่พี่น้องเนี่ยข่อยน้ำตาไหลแล้ว ข่อยซึ้งพี่น้องข่อยซึ้งในบุญคุณพ่อแม่ พ่อแม่ข่อยเลี้ยงข่อยมาเป็นหยังข่อยก็เป็นแนวนี้ นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ข่อยสิเว้าต่อค่ะเดี๋ยวขอเบรกโฆษณาก่อนค่ะขอไปไห้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องข่อยไห้อีหลีเด้อนี่ข่อยบ่ได้ไห้นำไซเด้อพี่น้อง ข่อยไห้นำคำบอกแม่ข่อยว่า กลับมาสาลูกแม่สิเลี้ยงดอก แม่ก็มีนามีทงอยู่แล้วแม่สิเลี้ยงปูเก่าเลี้ยงดอกโอ้ยพี่น้องค่ะข่อยเว้าแล้วข่อยก็อยากไห้พี่น้องนั่นล่ะ เอาเป็นว่าเนาะพี่น้องเดี๋ยวข่อยพักเบรกโฆษณาก่อนข่อยอยากอาย สักครู่ค่ะ นั่นแหละค่ะพี่น้องสวัสดีจ้ะอันนี้เป็นเรื่องแท้เลยค่ะที่ข่อยไห้นี่ข่อยไห้เพราะว่าข่อยซาบซึ้งบุญคุณ แม่พ่อข่อยญาติพี่น้อง บุญคุณบิดามารดานะคะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องค่ะเวลาที่เฮาจุกอุกอังเนาะพี่น้องมันก็เลยเฮ็ดให้เฮา คิดผิดไปแต่ดีแค่ใดข่อยดึงสติเจ้าของกลับมา หลังจากนั้นพี่น้องคะ ข่อยก็มา ทำบุญข่อยทำบุญเดินสายทำบุญ ซื้อถือศีลห้าแล้วก็ คือหันหน้าเข้าธรรมะนะแม่พี่น้องชีวิตนี้รอดมาได้ เราจะต้องทำความดีจะพยายามทำความดีให้ลบล้างกับ สิ่งที่ข่อยคิดบาปที่ข่อยสิเฮ็ดอิหยังลงไปคือเลือดเนื้อเชื้อไขของเฮานี่คือพ่อแม่บิดามารดาให้คุณค่าให้ชีวิตเฮามา เฮาคือปึกคือซัวแท้ในขณะนั้นข่อยคิดนั่นแหละค่ะพี่น้องหลังจากนั้นมาข่อยก็เลยปฏิญาณเจ้าของว่า ข่อยจะต้องต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง ความรักที่เฮาบ่ได้จากผู้ชายอย่างน้อยๆเฮาก็มีความรักจากพ่อแม่ที่เฮาให้เฮามา ต่อไปนี้ถ้าเฮาเจอผู้ใดอีกครั้ง เฮาจะขอรักตัวเองนะคะเฮาจะบ่ขอ รักผู้ใดมากไปกว่าตัวเองพี่น้องคะนั่นล่ะค่ะ แล้วบัดนี้พี่น้องฮู้บ่ หลังจากนั้นเก็ได้เจอกับพระรูปหนึ่งเนาะค่ะเนาะอันนี้ใส่จิตวิทยานของเจ้าเองเด้อค่ะ หลวงพ่อเนี่ยเป็นหลวงพ่อที่มาจากเมืองไทยเนาะค่ะเนาะสมัยนั้นอัน หมู่ข่อยก็สิมักนั่งกรรมฐานทำบุญทำอิหยังกันนะคะเพิ่นก็ ข่อยจังนึกจังใดพี่น้อง เพิ่นมาจากลพบุรีเนาะพี่น้องอันพระรูปนี้เพิ่นเป็นพระอัน กินมังสวิรัติเนาะแล้วเพิ่นก็ อันข่อยถามเพิ่นว่า ข่อยสิมีความรักครั้งใหม่อีกบ่หรือว่าคู่ชีวิตข่อยสิมีอีกบ่ฮื้อหลวงพ่อ <laughs> ข่อยก็มึนพี่น้องจ้า ข่อยไปถามพระแม่พี่น้องโอ้ยข่อยก็ยังเป็นคนแนวนี้ นั่นล่ะพี่น้องจ้าจังใดเจ้าก็มาติดตามวิดีโอต่อไปเด้อค่ะว่าหลวงพ่อเพิ่นสิว่าจังใดว่าข่อยสิมีคู่ชีวิตอีกต่อไปบ่พี่น้อง คนเฮาก็ได้มาม่วนมาหัวมาฮ้องไห้มาเบิ่งชีวิตของข่อยแท้แท้ๆของข่อยพี่น้อง ข่อยน่ะก็บ่ได้ต้องการอีหยังข่อยแค่ออกมาเว้า เพื่อที่จะเป็นอุทาหรณ์สอนใจ สำหรับผู้หญิงนะคะ ข่อยเป็นผู้หญิงที่อ่อนแอจนเกินไปในขณะนั้นนะคะ เนื่องจากว่า ภาวะปัญหามากมายมันมารุมเรา คนเฮานี่นะพี่น้องกว่าจะมาฉลาดมันต้องโง่มาก่อน กว่าจะมาสมหวังมันต้องผิดพลาดมาก่อน ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกค่ะ ชีวิตคู่หรือว่าคู่ชีวิตหรือว่า สิ่งต่างๆ เขามาลองจิตใจของเฮาเพื่อที่จะให้เฮาเข้มแข็งแล้วก็ต่อสู้แล้วก็เรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆ เพื่อที่จะให้เฮามี พลังต่อสู้ใน ครั้งต่อไป ถ้าเฮาเข้มแข็งพอเฮาก็ต้องก้าวผ่านจุดที่อ่อนแอได้ให้ได้ จำไว้นะคะว่า คนทุกคน ไม่มีใครโง่ ไม่มีใครฉลาดเกินกว่าใครค่ะ แต่ถ้าเมื่อใดที่เราถึงจุดต่ำสุดในชีวิตของเรา ให้เราคิดถึงบุพการีและคนที่บ้านนะคะเขาจะมีพลังแรงใจต่อสู้ค่ะ คนที่อยู่ในต่างแดนนะคะ เป็นโรคซึมเศร้ากันหลาย เป็นโรค เหงาโรคเครียดกันหลายพี่น้องจ๋าเลยเป็นเหตุจูงใจนะคะ ถ้าจนถึงขั้นที่จะทำลายตัวเอง นี่บ่แม่นแค่เรื่องของเปียวคนเดียวนะคะ คนไทยหลายคนเป็นแบบนี้รวมถึงฝรั่งด้วยค่ะ แต่เขาบ่ได้สามารถออกมานั่งเว้าเหมือนเปียวแต่เปียวจะเป็นตัวแทนเล่าให้ทุกคนเข้าใจนะคะว่า โรคนี้เริ่มต้น เป็นอีหยังที่เฮาอย่าชะล่าใจนะคะ อย่าปล่อยให้มันยาวจนเกินไปนะคะนั่นแหละค่ะมาติดตามตอนวิดีโอต่อไปเนาะค่ะว่าเปียวจะ เฮ็ดจังใดแล้วกับเปียวกับคุยอีหยังกับหลวงพ่อว่าหลวงพ่อสิเว้าอีหยังกับเปียวนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องเปรี้ยวชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง